โอมชานติ วันนี้วันที่2เดือนมิถุนายนปี 2024 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 18 เดือนมกราคมปี 2000 ให้กระจายกระแสการละทิ้งตัปเสีย และงานรับใช้ของลูกเข้าไปสู่โลกเหมือนกับพ่อบรามาทำวันนี้บัพดาดาที่เต็มไปด้วยพลังกำลังดูลูกๆที่เต็มไปด้วยพลังของท่าน วันนี้เป็นวันของการจดจำและเป็นวันของพลัง วันนี้เป็นวันเมื่อพินัยกรรมของพลังทั้งหมดถูกให้กับลูกๆ ในโลกแล้วมีพินัยกรรมหลายชนิด แต่พ่อบรามานั้นได้ทำพินัยกรรมหรือเจตนารมณ์ของท่านกับลูกๆด้วยพลังทั้งหมดที่ท่านนั้นได้รับจากพ่อ ไม่มีใครอื่นใดสามารถที่จะทำพินัยกรรมอโลกิกเช่นนั้นได้ พ่อนั้นทำพ่อบรามาให้เป็นเครื่องมือของท่านในรูปแบบที่มีตัวตน และพ่อบรามานั้นก็สร้างเจตนารมณ์ในพรของเขา ขอให้ลูกๆนั้นจงมาเป็นเครื่องมือกับลูกๆ เจตนารมณ์นี้จะทำให้ลูกๆนั้นมีประสบการณ์กับพลังทั้งหมดอย่างง่ายดาย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะมีประสบการณ์กับพลังผ่านความพยายามของตัวลูกเอง และอีกอันหนึ่งคือการได้รับพลังผ่านความปรารถนาหรือเจตนารมณ์ของพระเจ้า และนี่ก็เป็นของขวัญของพระเจ้า พรจากพระเจ้า เป็นพรของพระเจ้าที่กำลังทำให้ลูกก้าวหน้า เมื่อลูกได้รับพรลูกก็ไม่ต้องตรากตรำอยู่ในความพยายามของลูก แต่เพราะพระเจ้าทำให้ลูกเป็นเครื่องมือ ลูกนั้นจึงสร้างความก้าวหน้าได้อย่างง่ายดายและโดยอัตโนมัติ ในเวลานั้นเคยมีไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่เบื้องหน้าบาบา อย่างไรก็ตามลูกพิเศษนั้นได้รับเจตนารมณ์จากบัพดาดานี้ และโดยเฉพาะจากพ่อบรามา บัพดาดาได้เห็นว่าลูกๆผู้ที่ได้รับเจตนารมณ์นี้จากพ่อเป็นอัญมณีดั้งเดิม และลูกๆผู้ที่เคยเป็นเครื่องมือกับงานรับใช้ ขอให้ใช้เจตนารมณ์ที่พวกเขาได้รับอย่างดีมากๆมันเป็นเพราะ เจตนารมณ์นี้ที่ครอบครัวบามินกำลังเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน การเติบโตจะต้องเกิดขึ้นเพราะคุณสมบัติพิเศษของลูกๆและมันก็จะต่อเนื่องไป บัพดาดาได้เห็นคุณสมบัติพิเศษสองอย่างในลูกๆคุณสมบัติพิเศษของลูกผู้ที่ถูกทำให้เป็นเครื่องมือและอีกคนก็คือผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมทาง ได้เป็นไปอย่างดีมากๆลูกลูกรู้ไหมว่าคุณสมบัติพิเศษเหล่านั้นคืออะไร ลูกลูกจดจำมันได้ไหม ไม่ว่าลูกนั้นจะเป็นอัญมณีดั้งเดิมของการก่อตั้งหรืออัญมณีของงานรับใช้ คุณสมบัติพิเศษของความเป็นหนึ่งเดียวกันแรกของลูกภายในชุมนุมของลูกนั้นดีมากๆไม่มีลูกคนใด แม้ในความคิดของลูกจะมีคำถามทำไมอะไรหรืออย่างไรแม้แต่น้อยนิด คุณสมบัติพิเศษที่สองของลูกก็คือว่าเมื่อลูกคนใดคนหนึ่งแนะนำบางสิ่งอีกคนหนึ่งก็จะยอมรับสิ่งนั้นนี่คือคุณสมบัติพิเศษของบรรยากาศของเจตนารมณ์ ของพลังพิเศษและนี่แหละทำไมลูกดวงญาณเครื่องมือ สามารถเห็นบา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 ได้ในทุกๆที่เท่านั้น พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาและรับพรโดยการรักษาสมดุลของการจดจำและงานรับใช้ในทุกลมหายใจ ดังเช่นที่ลูกใส่ใจที่จะรักษาการเชื่อมต่อของการจดจำให้ติดต่อตลอดเวลาในหนทางเดียวกันให้การเชื่อมต่อของงานรับใช้อยู่อย่างติดต่อตลอดเวลาขอให้มีการจดจำและงานรับใช้ในทุกลมหายใจนี่คือการรู้ว่ารักษาความสมดุล ด้วยความสมดุลนี้ลูกก็จะมีประสบการณ์กับพรแล้วเสียงก็จะปรากฏออกมาในหัวใจของลูกอย่างต่อเนื่องว่าลูกนั้นกำลังได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพร ลูกจะเป็นอิสระจากการต้องทำงานหนักและต้องลบลาลูกนั้นจะเป็นอิสระจากคำถามอะไรทำไมอย่างไร ต่างๆและ ก็จะคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาลูกต่อมาก็จะมีประสบการณ์กับความสำเร็จเป็นสิทธิกำเนิดของลูก คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะได้รับรางวัลจากพ่อตัวลูกเองและเพื่อนของลูกลูกจะต้อง มี ประกาศนียบัตรของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรคอยู่กับลูกอัจฉะโอมชานติ